สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เนื้อหาของบทที่ 7 จริยธรรม กฎหมายที่เกี่ยวข้อง และผลกระทบทางนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ในวันนี้เราจะพูดถึงรายละเอียดกรณีศึกษา การกระทำความผิดเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศกันนะครับ กรณีศึกษาที่ 1 เป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ที่มูลค่าความเสียหายกว่า 430 ล้านบาท รายละเอียดมีดังนี้นะครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจได้เปิดเผยถึงผลงานด้านการปราบปรามการละเมิดลิขสิทธิ์ของซอฟต์แวร์ในองค์กรธุรกิจได้เข้าตรวจค้นและดำเนินคดีกับองค์กรธุรกิจที่มีการติดตั้งใช้งานซอฟต์แวร์อย่างไม่ถูกต้องเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ไม่มีสัญญาอนุญาตในการใช้สิทธิโดยส่วนใหญ่อยู่พื้นที่กรุงเทพมหานครและสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีและจังหวัดระยองครับโดยได้ดำเนินคดีกับองค์กรธุรกิจจำนวน 227 องค์กร ซึ่งมีจำนวนกว่า 3,000 เครื่อง ทำให้มูลค่าความเสียหายทั้งหมดกว่า 430 ล้านบาท โดยองค์กรธุรกิจก็มีทั้งองค์กร SME และองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่จะอยู่ในอุตสาหกรรมการออกแบบก่อสร้างตกแต่งภายใน รวมถึงองค์กรธุรกิจบริการต่างๆ เช่น การผลิตสื่อโฆษณา ทั้งนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจได้ประชาสัมพันธ์สื่อสารให้องค์กรธุรกิจต่างๆปรับเปลี่ยนมาใช้งานซอฟต์แวร์ได้อย่างถูกต้องเพื่อรณรงค์ลดจำนวนการกระทำความผิดและลดอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ในประเทศไทยครับซึ่งปัจจุบันมีอยู่69%กรณีที่ 2 เราได้ยกกรณีศึกษาเตือนภัยการใช้โซเชียลมีเดียซึ่งต้องระวังอย่ากดคลิกหลงเชื่อเป็นการรู้ไว้ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อภัยออนไลน์นะครับในปัจจุบันการใช้โซเชียลมีเดียที่เราได้ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ทุกคนทราบหรือไม่ว่าได้สร้างความเสียหายให้กับรายบุคคลนับไม่ถ้วนโดยบางคนโดนหลอกลวงบนโซเชียลมีเดียถูกคุกคามออนไลน์โดยมีการปล่อยไวรัสทำลายระบบไฟล์คุกคามข้อมูลส่วนบุคคลเป็นต้นทำให้โซเชียลมีเดียกลายเป็นช่องทางในการโจมตีวันนี้เราจะขอยกตัวอย่าง 9 ข้อความในโซเชียลมีเดียที่ควรระวังกันครับแอปพลิเคชัน Facebook จะมีข้อความของแอปพลิเคชันนี้ดึงดูดผู้ใช้งานเพื่อให้ผู้ใช้งานกดฟีเจอร์ปรับแต่งสี Facebook ตามที่ผู้ใช้งานต้องการโดยจะนำผู้ใช้งานไปยังเว็บไซต์หลอกลวงและล่อหลอกให้ผู้ใช้งานแชร์ไปยังแอปพลิเคชันกับเพื่อนๆ 2. แอปพลิเคชัน Who View Your Facebook Profile เป็นข้อความหลอกลวงในบน Facebook หลอกล่อให้ผู้ใช้งานด้วยข้อความจากเพื่อนหรือโฆษณาที่โพสต์บนหน้าวอลหรือหน้าแรก ซึ่งชวนผู้ใช้ให้ตรวจสอบว่ามีใครบ้างที่ดูโปรไฟล์บน Facebook ของผู้ใช้ เมื่อผู้ใช้คลิกลิงก์อาชญากรผู้หลอกลวง ก็สามารถเข้าดูโปรไฟล์และโซเชียลเน็ตเวิร์กของผู้ใช้งานได้ครับ 3. วิดีโอบน Facebook พร้อมชื่อที่เย้ายวนใจ อาชญากรไซเบอร์มักจะใช้ชื่อวิดีโอที่สร้างความอยากรู้อยากเห็น เช่น ไม่ควรเปิดในที่ทำงาน หรือสุดเร้าใจ เพื่อล่อลวงให้ผู้ใช้คลิกที่วิดีโอนั้น และลิงก์จะเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์หลอกลวง และโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ ข้อความล่อลวงนี้อาจทำให้เกิดการติดไวรัสมัลแวร์บนอุปกรณ์ของผู้ใช้ทำให้ลบออกได้ยาก และอาจทำให้อุปกรณ์มีปัญหาได้ครับ 4. วิดีโอภาพอนาจารบน Facebook ข้อความหลอกลวงบน Facebook เกี่ยวกับการนำวิดีโอภาพอนาจารมาใช้ในรูปแบบของโฆษณา หรือข้อความโพสต์ พร้อมลิงก์ที่นำมาให้ผู้ใช้ไปยังเว็บไซต์ที่โฮสต์วิดีโอ YouTube ของปลอม จากนั้นเว็บไซต์ปลอมดังกล่าว ก็จะแจ้งให้ผู้ใช้งานติดตั้งอัปเดตเพื่อแก้ไขโปรแกรม Adobe Flash Player ที่เสียหาย และทำการติดตั้งมัลแวร์บนอุปกรณ์ในรูปแบบของปลั๊กอินสำหรับเบราว์เซอร์ และล้วงลับข้อมูลจากผู้ใช้ 5. แอป Instagram มีผู้ใช้งานหลายพันคนทั่วโลกได้ติดตั้งแอปพลิเคชันเสริม InstLike ด้วยความหวังว่าจะเพิ่มยอดไลค์และจำนวนผู้ติดตามบนแอปพลิเคชัน Instagram แต่กลับกลายว่าแอปนี้ใช้ประโยชน์จากรหัสผ่านและข้อมูลอื่นๆของผู้ใช้ แม้ว่าจะมีรายงานเกี่ยวกับมัลแวร์นี้แล้ว แต่ก็ยังมีผู้ใช้บางส่วนที่ไม่รู้เรื่อง และยังหลงกลติดตั้งแอปพลิเคชัน InstLike กันอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันครับ แอปพลิเคชัน Twitter Instant Followers ที่แอปพลิเคชันคล้ายกับแอปพลิเคชันก่อนหน้านี้ ที่ช่วยเพิ่มจำนวนผู้ติดตามบน Twitter ได้ในทันที มักจะทำให้ผู้ใช้ตกเป็นเหยื่อของผู้หลอกลวง โดยจะใช้ประโยชน์จากบัญชีผู้ใช้เพื่อส่งข้อความสแปม และทำการโจมตีเพิ่มเติม 7. ข้อความหลอกล่อบน Twitter ข้อความหลอกล่อบางข้อความอาจระบุว่าเพิ่งเห็นรูปถ่ายนี้ของเธอ เพื่อล่อหลอกให้ผู้ใช้งานคลิกที่ลิงก์ข้อความ แล้วจากนั้นอาชญากรก็จะเข้ายึดครองบัญชี Twitter ของผู้ใช้นั้น และส่งข้อความสแปมเพิ่มเติมให้แก่เพื่อนในบัญชีของผู้ใช้งาน เพื่อหลอกล่อไปยังเว็บไซต์ Phishing ที่โจรกรรมข้อมูลส่วนตัว 8. Trouble Dating Game เป็นข้อความที่หลอกลวงผู้ใช้งานให้คลิกที่ลิงก์ในข้อความ และสร้างบัญชีหาคู่รัก และผู้ใช้ก็จะถูกลิงก์โฆษณา หรือเว็บเพจที่มีเนื้อหาลามกอนาจารซึ่งจะทำให้สร้างรายได้แก่ผู้หลอกลวง หรืออาชญากรนั่นเองครับ 9. การปักหมุดปลอมบน Pinterest คนร้ายโพสต์การปักหมุด pin ของปลอมที่โฆษณาว่าจะแจกของฟรี โดยการแฝงข้อมูลเพื่อล่อหลอกให้ผู้ใช้ไปยังแบบสำรวจที่ปลอมแปลงหรือไซต์ phishing นอกจากนี้ยังส่งข้อความสแปมไปยังผู้ติดตาม เพื่อขยายการโจมตีอีกด้วยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ กับตัวอย่างกรณีใน 9 ข้อความของโซเชียลมีเดียที่พวกเราควรระวัง ขอให้ทุกท่านควรใช้โซเชียลมีเดียอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ อย่ากด อย่าคลิกหลงเชื่อ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อภัยออนไลน์นะครับ ในวันนี้เนื้อหาเกี่ยวกับกรณีศึกษาการกระทำความผิดเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับผู้เรียนท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนไป สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโออีกครั้งได้ที่ thaimooc.org ซึ่งก็สามารถค้นหาชื่อรายวิชา แล้วก็จะมีรายละเอียดในส่วนของเอกสารเพิ่มเติม ให้ดาวน์โหลดไปศึกษาด้วยตนเอง หรือจะส่งข้อความมาทางระบบของรายวิชา และทางเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ที่คลายความสงสัยให้กับท่าน ขอให้สนุกกับการเรียนในรายวิชานี้ และพวกเราจะตอบคำถามทุกข้อสงสัยครับ สวัสดีครับ